ใส่ปลาร้าค่ะคุณพี่ไม้แล้วก็ปลาร้าไอ้ สองอย่างรวมกันจ้ะ ใส่มะละกอลงไปเลยจ้าตำเครื่องก่อนหน้านี้แล้วจ้า ปลาร้าแม่เหรียญลงไปค่ะรวมกันสองปลาร้าสองปลาร้า แล้วก็ตำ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 กันจ้าอย่างรวดเร็วเลยจ้ะหิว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  ตำอย่างว่องไวรวดเร็วเลยจ้ะเพื่อที่จะให้มันเสร็จสับเร็วๆเนาะทุกคน คลุกเคล้าครกกระทัดรัดน่ารักเหมือนเดิมจ้ะ ชิมดูจ้าว่าเป็นรสชาติยังไง คงแซ่บเหมือนเดิมนะจ้ะฝีมือตัวเอง ตำเองแซ่บเองจ้าเห็นไหมคะตักออกเลยจ้าจัดจานพร้อมเสิร์ฟจ้า หน้าตาสีสันก็ มีแครอทรวมอยู่ด้วยก็น่าทานอยู่แล้วจ้ะมันเป็นแครอทที่กรอบมันไม่เหมือนเมืองไทยนะ จัดจานเลยจ้าพร้อมเสิร์ฟจ้า นะ ก็จะประมาณนี้จ้ะ น่าทานไหมคะทุกคนเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้า เนี่ย โชว์หน้าตานิดนึงนะ ก็จะ หน้าตาสีสันก็ ประมาณนี้จ้ะ ไม่ได้รสจัดจ้านนะคะรสพอทานได้จ้ะทุกคน เนี่ยว่าแล้วก็ไปนั่งทานเลยจ้าไม่ รีรอนะคะ มีทอดปลาหมึกทอดซีฟู้ดแห้งนะคะรวมๆกันด้วยจ้ะเนี่ย กินเลยจ้ามาเลยจ้ะทุกคนมาทานด้วยกันจ้ะทุกคน กินแซ่บกินนัวเหมือนเดิมจ้ะ เนี่ยปลาหมึกทอด ซีฟู้ดทอดกรอบจ้ะ กินอย่างอร่อยอร่อยเหมือนเดิมค่ะกินแซ่บกินนัวเหมือนเดิมจ้ะทุกคน จัดทีไรแซ่บทุกครั้งจ้าไม่ผิดหวังเลยจ้ะ ทำเองแซ่บเองฝีมือตัวเองจ้ะกินง่ายอยู่ง่ายนะคะทุกคน อยากกินเมื่อไหร่ก็จัดเลยจ้ะ นี่อาหารซีฟู้ดก็ เตรียมเป็น กับแกล้มกันไปเลยจ้ะผักก็ไม่ได้จัดจานนะมันล้นถาดมันเล็กค่ะผักอยู่ข้างๆนะคะผักอยู่ถาดหนึ่งเบ้อเร่อเลยอยู่ข้างๆแต่เอามาลงที่ถาด อยู่ที่กระจาดเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยค่ะผักอยู่ข้างๆจ้ะแต่เอามาลงที่ถาดนิดเดียวจ้ะทุกคนไม่ได้ใส่มากมายนะ ผักประมาณนี้ก็ไม่พอกินนะคะต้องเอาไว้ข้างๆอีกเพราะว่ามันเต็มถาดนะทุกคน โอ้ยพูดไปก็เสียงแหบแห้งนะทุกคน <laughs> กินไปกินไปอร่อยไปค่ะแซ่บนัวทุกคำเลยจ้า กินแซ่บกินนัว นี่ กินยำ ตอนเย็นๆเหมือนเดิมจ้ะทุกคน เวลาว่างๆอย่างเงี้ยมันถึงจะมีเวลากินเนาะเวลาตอนเย็นๆถ้ามันกลางวันก็ไม่ค่อยว่างจ้ะทุกคน ไม่รู้ยุ่งอะไรจะมากินตอนเย็นๆ จะมากินมื้อหนักตอนประมาณ 4-5 โมงนะจ๊ะทุกคน นี่ กินเอากินเอาจะเป็นมื้อแรกก็ว่าได้นะคะทุกคน เป็นกินอาหารวันละครั้งเองจ้ะมันถึงได้กินแซ่บกินนัวทุกครั้งที่กิน ตอนโอเคนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย